การไปตกปลาหมายธรรมชาติ คือการได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้ใช้เทคนิควิธีการในการหาตัวปลา
สร้อยนะ
วันนี้พาเพื่อนๆไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยปู
ก็ประมาณสิบกว่าแต้มนะนะปลาสร้อยไซส์สวยนะ
วันนี้พาเพื่อนๆเดินทางเข้าหมายอ่างเก็บน้ำห้วยปูนะครับ บ้านทุ่งต่างอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เดินทางออกจากบ้านตอนเก้าโมงครึ่งนะครับ มาถึงที่หมายก็ราวๆสิบโมงนะครับ อ่างนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ทางขึ้นนะครับค่อนข้างจะชันนะเพื่อนๆนะ ต้องขับรถให้ระวังหน่อยนะครับ ก็เดินทางจากบ้านมาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ก็มาถึงที่อ่างแล้วนะครับอ่างนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะ แล้วก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ลึกเข้าไปด้านในนะ วันนี้ได้รับสายข่าวมาว่าด้านในนะครับปลากินนะ ก็เลยมาลองดูนะครับ หมายนี้ผมก็ไม่เคยมานะ ไม่เคยมาตกนะ เปิดมาก็สิบกว่าวันแล้วนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ราคาค่าคันก็ สามสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ มาถึงที่หมายแล้วก็ตามสายข่าวเลยนะครับนะ ข้างต้นกล้วยตรงนี้ลองมาตกดูนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ พาเพื่อนๆมาหมายธรรมชาติเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยปูนะครับ บ้านทุ่งต่างอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ หมายนี้ก็เปิดมาหลายวันแล้วนะครับ เปิดทุกวันนะเพื่อนๆนะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมจะปักหมุด สถานที่ไว้ให้นะครับ ก็วันนี้ สิบโมงนะครับ เดินทางมาถึงที่อ่างนะ ก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะ วันนี้ผมเซตเป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับ ตกในสไตล์ สอง ตะขอนะครับ แตะ หนึ่ง ขอ หน้างอ หนึ่ง ตะขอนะครับ ชิ่งห่างกันประมาณ สอง นิ้วนะครับ ตัวแตะใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ตัวหน้างอใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัว ศูนย์จุดห้า จะใช้เป็นงานขนมปังนะครับ ก็ตกสองขอก็สามารถใส่เหยื่อได้ สอง ประเภทนะครับ น้ำค่อนข้างจะลึกนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ผมเซตไว้เนี่ยน้ำเกือบเกือบสามเมตรเลยนะเพื่อนนะ ดูครับ วันนี้ใช้เป็นทุ่นบอลลูนวิ่งนะครับนะ น้ำลึกประมาณเกือบเกือบน่าจะเกือบเกือบสามเมตร เกือบสามเมตร เซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะ ก็ส่วนชุดอุปกรณ์เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะ วันนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านในนะครับ เพราะว่าด้านนอกลมค่อนข้างแรงนะ มาผสมเหยื่อกัน หมายธรรมชาติก็ถมเหยื่อหน่อยนะครับ ให้เกล็ดปลารวมเหนือเมฆนะครับ หนึ่งซองครึ่งกิโล หมดเลยนะครับ ครึ่งโล หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างหนึ่งกำมือมันก็ ก็หมายธรรมชาติ ใช้ได้ดีนะครับตัวชิปนะมีความหอมความมันนะครับ ก็ตัวนี้ใช้กับทุกหมายนะ หมายบ่อเหมาบ่อแข่งหมายธรรมชาติครับได้หมดนะตัวนี้ก็ ผมจะมาผสมเสร็จเอ่อผมจะมาผสมสดนะครับที่บ่อนะ อืมอีกตัวครับแดงเหนือเมฆครับใส่เข้าไปเลยนิดหน่อย ในไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆจะมีตัวหัวเชื้อแดงอยู่แล้วนะ ก็เสริมอีกนิดหน่อยนะหรือว่าใครไม่สะดวกก็ใช้เฉพาะไฮเกรดเลยก็ได้นะเพราะว่าในไฮเกรดมีอยู่แล้วนะ หัวเชื้อตัวใหม่ครับนะเร่งกินหน่อยนะครับตัวนี้นะกลิ่นคาวๆนะครับ เหมาะกับหมายธรรมชาตินะเพื่อนๆนะเพราะว่า ความคาวของเพิ่มความคาวให้เหยื่อเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาส ในการหาตัวปลานะครับหมายธรรมชาติปลาส่วนใหญ่ก็จะกินพวกเหยื่อสดนะพวกแพลงก์ตอนพวกกุ้งพวกอะไรนะ การทำให้เหยื่อคาวๆก็จะช่วยให้ ปลาเข้าเหยื่อได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะ ก็ต้องกระตุ้นการกินให้ปลาหน่อยนะครับ คนเสร็จก็ผสมน้ำตัวนี้เราจะทำเป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะเพื่อนๆนะ เหยื่อหลักในการอ่อยนะ ก็ เราจะตีเป็นผงนะครับ ตีเป็นผงนะ แบบนี้ครับ กำดูครับถ้ากำปุ๊บแล้วบี้ตัวแตกตัวแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะนะ ประมาณแบบนี้ครับ ลุยกันตัวนี้พักไว้ก่อนเดี๋ยวมาทำตัวปิดเกมนะ ตัวปิดเกมก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับกับตัว ขนมปังนะครับวันนี้สองตะขอนะ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆก็ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งนะ ก็ใช้ไม่เยอะครับ วันนี้ก็ มีเวลาถึงสัก สามสี่โมงเย็นนะครับนะก็ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วนะมีเวลาประมาณ ห้าหกชั่วโมง นะก็ประมาณนี้ก็พอนะ ก็ หัวเชื้อเร่งกินครับนะใส่เข้าเป็นนิดหน่อยนะครับ นะเราจะทำการ ผสมน้ำที่บ่อนะครับกับตัวหัวเชื้อเร่งกินนะ หัวเชื้อเร่งกินนะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะแต่เราใส่ ผสมตัว หัวเชื้อเร่งกิน กลิ่นคาวนะกับน้ำก่อนนะเสร็จปุ๊บก็เอามาเข้ากับ ตัว ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆ ตัวนี้คนได้เลยนะครับตัวเหยื่อก็จะดูดน้ำค่อนข้างเยอะนะ ตัวนี้เป็นลักษณะงานกลูเตนผสมกับ ตัวหัวเชื้อนะครับนะเป็นตัวชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะ ก็อัตราส่วนเหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งนะครับผสมแล้วก็ใช้ได้เลยนะไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับตัวนี้นะเพราะว่าเป็นลักษณะงานกลูเตนนะครับกลูเตนก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ใช้ทำขนมปังนะครับนะ ก็เป็นเกรดคนกินนะครับที่ผมใช้นะเป็นเกรดของคนกินนะครับไม่ใช่ เกรดของสัตว์น้ำนะครับนะผมใช้กลูเตนเป็นกลูเตนเกรดของ ที่ใช้ทำขนมปังนะครับนะ เหนียวแบบนี้ครับนะตัวนี้ก็จะทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้หรือจะปั้นเม็ดก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองรูดให้ดูนะเดี๋ยวรอให้มัน เหยื่อเข้ากันก่อน นะลองรูดให้ดูนะครับ จะรูดก็ได้หรือจะปั้นเม็ดก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมผมชอบปั้นเม็ดมากกว่านะ แต่เพื่อนๆจะเอาเป็นเหยื่อรูดก็ได้นะแต่ต้องผสมเยอะๆหน่อย เดี๋ยวลองรูดให้ดูนะ วางตะขอไว้ปั๊บ ปุ๊บอันนี้ครับก็รูดขึ้นเลยนะ เห็นไหมเสร็จปุ๊บก็นำเหยื่อผมมาจับจีบแล้วก็ตกได้เลย นะแต่ส่วนตัวผมก็ ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็น นวดนิ่มมากกว่านะ นวดนิ่มมากกว่านะ อย่ารูดนะ ประมาณแบบนี้ครับเดี๋ยวลุยกัน ตกจริงกันเลยนะครับอ่า ชิ้นเกี่ยวอีกตัวครับขนมปังนะวันนี้ผมเลือกเป็นเอ่อฟาร์มเฮาส์นะครับฟาร์มเฮาส์ฮอกไกโดนะ ตัวนี้จะมีความเหนียวและมีความหอมนะ ข้อดีก็คืออจับตัวตะขอได้ดีนะครับเพราะเหนียวนะแต่ว่าข้อเสียก็คืออย่าจับแรงนะครับถ้าจับแรงแล้วจะเป็นไตนะต้องจับเบาๆ เวลาเกี่ยวนะ อ่ะก็ขนมปังใช้กับเขียวน้ำเมฆนะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เหยื่อกันนะครับ พันกันทำไม วิธีการใส่เหยื่อก็ตะขอสั้นนะครับผมใช้เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ เพราะว่าต้องการให้ตัวนี้ลงไปแตะพื้นนะครับ แตะพื้นก็ต้องใช้เหยื่อที่มีน้ำหนักนะ ส่วนหน้างอก็ใช้เป็นขนมปังนะครับ นะขนมปังครับ หยิบมาเบาๆนะครับเพื่อนๆนะอย่าหยิบแรงนะครับนะค่อยๆฉีกมาเล็กๆแค่นี้ฮะ นิดนิดเดียวนะปุ๊บ สับหนึ่งทีครับสับสองทีแค่นี้พอนะครับ ฉีดเขียวน้ำเมฆนะ จึ๊บ นะสองตะขอ นะเสร็จปุ๊บก็ เหยื่อหลักเนี่ยผมจะมาจับจีบไว้ที่สายของสายยาวนะครับ เพราะว่าขนมปังมันมีความเบานะครับ ถ้าเราไม่จับจีบแบบนี้เนี่ยขนมปังมันเบาเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปพันชุดสายเมนหลักกับชุดตะกั่วได้นะครับ สองตะขอ เนี่ยเนี่ยตะขอขนมปังอยู่ข้างล่าง นะประมาณแบบนี้ครับ ไปลุยกันเลยตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าแล้วครับสิบโมงกว่าแล้วเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ หมายนี้เปิดมา น่าจะ วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วนะก็ประมาณเกือบสิบวันแล้วนะเปิดมาเนี่ย เกือบสิบวันแล้ว เกือบสิบวันแล้วนะครับ ก็หมายธรรมชาตินะครับเราก็ต้องอ่อยหน่อยนะ จะอ่อยไปสายก็ได้หรือว่าจะ โยนลงไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่านักกีฬาไม่เยอะวันนี้นะ โยนไปเลยครับ โยนอ่อยไปเลย เราผสมเยอะเพราะว่าเราต้องการอ่อยแบบนี้นะครับ ต้องอ่อยหน่อยนะครับหมายธรรมชาตินะไม่อ่อยก็ไม่เข้านะครับ ลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไร มาลุ้นกัน จะได้ตัวหรือเปล่านะ เพียนเพียน อย่ามาแล้วครับเพื่อนๆแต้มแรกนะตะเพียนตะเพียนใช้สวยเลย มาแล้ว ตอนนี้ปรับเปลี่ยนมาตกเป็น ไม้ตายนะครับ เพราะว่า น้ำค่อนข้างลึกนะปรับเปลี่ยนเป็นไม้ตายสองตะขอนะครับ ตายสองตะขอตอนนี้เพิ่มระยะคัน ห้าจุดสี่ มาอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ไม้ตายเหมือนกันนะเนื่องจากน้ำลึก เหยื่อ ปิวนะเหยื่อปิวนะน้ำลึกแล้วก็มีลมด้วย โอ้ เก็บบนเล่น โอ้โห เพื่อนดูครับดูเกล็ดครับ ได้แต่เกล็ดครับได้แต่เกล็ดครับ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไม่รู้ปลาอะไรนะ
เสียดายมากๆนะเพื่อนๆนะปลาตัวนี้นะครับก็ได้แต่เกล็ดนะครับฝากไว้แต่เบอร์โทรนะครับโอ้โหตัวไม่เห็นนะไม่รู้เป็นปลาอะไรเหมือนกันนะครับก็หมายนี้มีปลาใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่าได้เกล็ดมาแล้วนะครับหนึ่งเกล็ดนะเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับ ส่วนปลาเล็กนะก็กินเรื่อยๆนะครับตะเพียนรับแขกนะเพื่อนๆนะ
มาตะเพียนครับเพื่อนๆ มาเรื่อยๆครับรับแขกนะตะเพียนนะ
พาเพื่อนๆมาดูอาการตัวทุ่นกันนะครับกับงานไม้ตายสองตะขอนะครับตอกจมแบบนี้นะครับไม่รอดนะครับเนื่องจากผมตกไม้ตายชิ่งยาวนะครับอาการของตัวทุ่นเนี่ยก็จะมีแทบทุกอาการนะครับทั้งตอกจมยกเหยื่อหรือพาเดินนะครับ
สวยงามปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลาตะเพียนนะเพื่อนๆนะ
มาดูกันอีกทีนะครับ ตอกจมยาวๆแบบนี้นะเพื่อนๆนะโอ้โหน้ำใสๆแบบนี้เห็นทุ่นจมลงไปทะลุโลกเลยนะครับเพื่อนๆนะสวยงามนะครับตะเพียนรับแขกอีกแล้ว จัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับเพื่อนๆนะปลาตะเพียนนะครับรับแขกดีเหลือเกินนะครับหมายธรรมชาตินะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับตกปลาเล็กปลาน้อยนะเล็กใหญ่นับหนึ่งครับเพื่อนๆนะแต่ก็มีลุ้นปลาใหญ่เข้าอยู่นะครับนะก็เดี๋ยวดูกันว่าจะโดนหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับกับปลาใหญ่นะ
มาอีกหนึ่งครับตะเพียนครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆนะครับ กินเรื่อยๆนะครับ ตะเพียนกับไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆนะมันเป็นนะ ตะเพียนกับตะเพียน รับแขกทั้งวันเลยตะเพียน
การตกปลาหมายธรรมชาตินะครับในความคิดส่วนตัวผมนะครับคือสิ่งที่ได้นะครับก็คือได้อยู่กับตัวเองนะครับได้ทำในสิ่งที่ชอบนะครับมีหลายคำกล่าวที่ว่านะครับพวกชอบตกปลานะครับเป็นพวกชอบทำบาปตกไปทำไมทำไมไม่ซื้อกินเอานะครับส่วนตัวพวกคุณเนี่ยจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวผมนะครับการตกปลาผมเรียกมันว่าความสุขครับเพื่อนๆ
อืมทวนเลย กล้ามหล่นทวนประกมเฮ้ย อะไรเฮ้ย กลมมนโอ้ใสสวย คาบวิ่งเลยครับ หวานครับโอ้โหกินกลางอากาศ กินกลางอากาศเลย
สวยงามกับปลาตะเพียน
ครับผมตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับผมว่าจะถอนสมอแล้วนะครับหมายวันนี้นะครับปลาใหญ่ไม่เข้ากินเหยื่อเลยนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาตกเด็กนะก็ส่วนใหญ่ผลงานที่ได้ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับกับปลาสร้อยนะ ก็ประมาณสิบกว่าแต้มนะเพื่อนนะปลาสร้อยไซส์สวยนะเพื่อนๆนะปลาสร้อยนะ ก็ พอได้มันนะครับกับหมายธรรมชาตินะครับ ก็หมายธรรมชาติไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ บางวันปลาก็เข้า บางวันปลาก็ไม่เข้าก็เป็นเสน่ห์ของหมายธรรมชาตินะ แต่หมายนี้ผมจะพาเพื่อนๆกลับมาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ วันนี้โดนปลาใหญ่ไปอยู่ทีหนึ่งนะ แต่ได้แต่เก็บนะเพื่อนๆนะ ไม่เห็นตัวนะ เดี๋ยวกลับมาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ กับ หมายห้วยปูนะครับ บ้านทุ่งต่างนะอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้สินค้าของทางช่องก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวทุ่นแล้วก็ตัวเหยื่อนะ ก็ ในวันที่ปลาไม่กินเหยื่อเนี่ยเราก็ยังพอ รอดตัวกับปลาเล็กนะครับนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปในแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับ ส่วนสินค้าของทางช่องถ้าสนใจก็สามารถ inbox ข้อความเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมวางจำหน่ายนะ ก็วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ